สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มนะเปิดสุ่มอะไรได้ก็สุ่มไปแต่คงไม่ได้ใช้รูบี้หมดนะ ทีนี้สำหรับ rate วันนี้นะครับเป็น rate S ตัวเดียวนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในเวลานะครับเพราะว่าเป็น15นะ 15.08 นะครับผมก็หวังว่าคงจะได้ S นะครับผมซึ่งสุ่มครั้งแรกนี่ถ้าได้ S นี่ก็ว่าบ้าแล้ว <laughs> เพราะผมจะมา ลุ้นลาเชลนะครับ ก็คือเห็นคนเกาหลีเขาเล่นกันนะครับเลยอยากลองเล่นบ้างโอ้ยทำไมเงินขนาดนี้วะบั๊กนะครับ คนเกาหลีเขาใช้ตัวนี้กัน อ๋อโปรแกรมใหม่ล่าสุด <laughs> ผมจะเลือกอันนี้มีระเบิดนะ ไหนซ้าย2ขึ้น1 2ขึ้น1 2ซ้าย2ขึ้น2นะครับ1 2นะ1 2โอเคตรงนี้พอดีนะครับผม ตัวนี้นะครับตรงช่องระหว่างเรโอกดไปปุ๊บ คนเกาหลีเขาเล่นอะไรกันเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับความเชื่อล้วนๆนะโอเค ต่อไปเดี๋ยว ผมขอรับทองแบบ รูบี้ช่างมันก่อนนะ สุ่มใบแรกใบเรียก3 ถึง 6 ดาวนะครับเปิดปุ๊บวินดี้2 ถึง 4ได้3 4 ถึง 6ได้4 3 ถึง 6ได้3นะครับ3 ถึง 6อีกที ได้3อยู่ดี นี้ช่างมันก่อนนะ3 ถึง 6อีกที กล่อง damage ช่างมันก่อน ค่อยเปิดทีเดียวควิส3 ถึง 6 <laughs> สวนสัตว์เลยเนี่ย เปิด มีอะไรก็เปิดไปนะครับเปิดไปเรื่อยๆโอเค อาจจะได้ตีบวกสักเอ้ยอันนี้กล่อง SO <laughs> รางวัลกล่องกิวระดับ S ได้แค่นี้ <laughs> กดตรงไหนเอ้ากดผิดโอ้ยตายแล้วช่องยิ่งจะเต็มอยู่ โอเค เหลือกี่ช่องเนี่ยอ๋อยังได้อยู่เยอะนะ ทำอะไรต่อดีอ๋อใช่สุ่ม ตีบวกนะครับ ทีนี้เราจะสุ่มการ ออฟอาวุธ แต่ผมไม่รีโทปานะผมไม่ใช้โทปาอย่างนั้น จำได้ว่ามีบวกไว้อันหนึ่งนะ ไม่น่าจะพอแฮะ เปลี่ยนแผนได้ไหม อย่างนี้ อ๋อเดี๋ยวผมหาอาวุธ1ดาวแป๊บหนึ่ง แหมไม่ค่อยชิน ร้านค้ากุญแจมาแล้วอุปกรณ์ โอ้เทาะอ้าว2ดาวเฉย1ดาวมาโอเค ถามว่าทำไมต้องหา1ดาวมา ผมตอบได้เลยว่าผมไม่รู้ <laughs> มั่วล้วนๆครับ
Just you and me.
อาวุธไปไหนแล้วอะโอ เค ใส่1ดาวไป ใส่3ดาว แล้วก็5ดาว2อัน ใส่ไปเลยเสื้อลูไอเสื้อเจฟ ใช่ไหม เอ๊ะของตัวในมันก็เท่ากันนี่หว่า คงสุ่มได้แค่อันเดียวนะครับ คือจริงๆผมจะไม่นิยมเอา5ดาวตี5ดาวนะ แต่อันนี้ไหนๆก็ ตะผะแตกนะ สักวันหนึ่งก็แบบ เพราะปกติผมจะเอา4ดาวตี5ดาวแล้วอัพเป็น6นะครับ แต่นั้น โฟกัสเร็ว จุดอ่อน โอเค เอามาทำไมเนี่ย <laughs> ใช่เปล่าวะ จริงๆว่าจะเก็บไว้ให้อาชูล่าใส่นะ โอ้ยมันมีหมดแล้วอะช่างมัน โอเค ก็หมดเหลืออะไรอีก ผสม ไป
You face the demon inside me.
เอาไอ้ตัวนี้ดีกว่า เรื่องตัวผสมตัวอะไรตัวอะไรนี่ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ผมมั่วล้วนๆนะ เวลิก้ามาอีกแล้วเหรอ เก็บเวลให้ยากนะ เพราะว่าใช้เวลิก้าเป็นตัวหลัก เราจะเก็บเวลให้ยังไงเนี่ย โอเค ตอนนั้น ดูซี่เหรอ เห็นช่วงนี้เทรนมาแรงเลยนะ เมตานี้ คนละไซส์เลย โอ้โห หมิงหมิง โอเค
Play with me.
ตัวมันเองเนี่ยแหละ <laughs> เดี๋ยวเผลอกดผสมกับธาตุดิน5ดาว 4ดาว 3ดาวดิ คลีโอครับ โอ้โห คิดถึงมาก ตัวตั้งแต่เริ่มใช้เลย ตัวสุดท้ายแล้วอะ ผมผสมแค่3ดาวก่อนนะ เพราะว่าตัว5ดาวนี่รอใช้ตอนนี้นี่ ครบ โอ้ หมดแล้วมั้ง หมดเถอะ โอเค หมด เหลือช่องอีกเยอะอยู่เนาะ ได้เท่าไหร่เนี่ย คำนวณไม่ถูกแล้วหัวไม่ไปเลย อย่างนี้ต้องเปิดการ์ดหน่อยแล้ว ไหนๆก็มา เอ้ย อย่าเพิ่งเปิดการ์ดดิ สุ่มคอนเทนต์ เอ๊ะ ช่างมัน สร้างอาวุธมังกร สร้าง เอ้ย โอ้ผมไปเปิดการ์ดเลยดีกว่า เพราะว่าอาวุธตอนนี้ผมเต็มแล้วมันจะเสียเวลานะ เปิดการ์ดเลย
We have almost everything you're looking for.
จะได้ โอ้โห อ๋อ โอ้โห ไอ้พวกนี้แบบ ขอใบกลางก่อนเลยครับ ใบแถม ดูธาตุ สีชมพูออกมาแล้วอ่ะ มัน ไม่ใช่ ต้องเป็นมืดดิ เฮ้ย <laughs> มาแรงเหรอเฮเลเนียเนี่ย เข้ามาอีกตัวนี้ เฮ้ย มืด เฮ้ยเจ้า เออจบ อีกครั้งนะครับ ชวบ โอ้ ครั้งนี้ได้น้อยฮะ ครั้งนี้เปิดก่อนเลยนะ จะได้แบบปึ๊ดทีเดียว เฮ้ย ธาตุดิน ธาตุดิน ตัวอะไรอ่ะ <laughs> อีวาน โอ้ อีวานผู้ยิ่งใหญ่นะ ธาตุมืด เฮ้ย ธาตุมืดมาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ น็อก โอ้ ผมมาให้ใจหายเล่น เอเรียว หมดครับ พอ ช่องเต็ม เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ช่องก่อน ก็ ทำให้รู้ไว้ว่า อ๋อ ไม่ รูบี้หมดด้วย <laughs> ทำให้รู้ว่า การเก็บสุ่มไปเยอะๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยโอกาสให้ดีขึ้น หรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยวกันนะ ผมสรุปมั่วๆ <laughs> เอาเป็นว่าดวงผมไม่ดีเองเนี่ยแหละนะ ก็ ต้องขอขอบคุณที่รับชมแล้วกันครับผม ถ้ายังไงก็ คือจริงๆผสมหลายรอบนะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเก็บไว้ทุกรอบ แต่ถ้าเกิด ชอบอยากดูก็ลองเม้นไว้ดูแล้วกัน ผมจะได้ ถ่ายไว้ตอนเปิดสุ่มตอนอะไรนะ แต่ว่าถ้าเกิดเปิดทีเดียวอะไรเงี้ย ผมก็คงไม่เปิด เอ้ย ไม่ถ่ายหรอกใช่ไหม แบบโผล่มาปุ๊บ เปิดแพ็คเดียว แล้วก็จบ มันจะไวไปเปล่า หรือว่ายังไง ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับ เอ้ย พอดีอีกชุดหนึ่ง แต่ช่องไม่พอ ไว้ไปแอบเปิดแล้วกันนะ อยู่ที่คอมเมนต์ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ